สวัสดีครับ วันนี้คอปเตอร์จะมาทำลาซัญญ่าแกงเขียวหวานครับลาซัญญ่าเนี่ยเป็นของอิตาเลียน แต่ว่าแกงเขียวหวานเนี่ยเป็นของไทย เอามาฟิวชั่นกัน ก็เลยกลายเป็นลาซัญญ่าแกงเขียวหวานครับ เริ่มจากเดี๋ยวเราจะมาทำลาซัญญ่าเป็นเส้นสดเลยนะครับ แป้ง100ต่อไปก็ไข่ น้ำมันมะกอกตรงนี้ เกลือนิดหน่อย นี่ที่เหลือให้เครื่องจัดการไปนะครับ นี่เป็นก้อนแบบนี้แล้วใช้ได้แล้วครับ คอปเตอร์จะแรปนะครับ วางพักไว้ก่อนครับ 30 นาที ระหว่างนี้นะครับเราจะมาทำแกงเขียวหวานกันก่อน แกงเขียวหวานเนี่ยจะเป็นซอสเขาจะผัดแบบแห้งๆ ไม่เหมือนแกงเขียวหวานปกติครับ ใส่กะทิลงไปก่อน เดี๋ยวคอปเปอร์จะตั้งไฟให้แตกมันนะครับ แต่ว่าของคอปเปอร์น่าจะแตกมันยากอยู่เพราะคอปเปอร์ใช้กะทิขวดคอปเปอร์ก็จะเอาประมาณนี้ครับ มันไม่ค่อยแตกมันเท่าไหร่ เดี๋ยวคอปเปอร์ก็จะใช้พริกแกงสำเร็จรูปนะครับ ใส่ลงไปเลยคอปเปอร์จะผัดให้พริกแกงหอมเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือลักษณะของการแตกมันครับ มันจะมี น้ำมันลอยขึ้นมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะครับผมก็จะขยี้ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป แบบนี้โอเคครับพริกแกงของคอปเตอร์นะคะ มันปรุงรสอร่อยมาแล้ว แต่คนอื่นพอซื้อมาเนี่ยต้องดูก่อนนะครับ ว่าพริกแกงของเราเป็นไงบ้าง คอปเตอร์จะใส่มะเขือลงไป วันนี้คอปเตอร์เอาไปทำลาซัญญ่านะครับคอปเตอร์ก็จะหั่นมะเขือเนี่ยให้มันบางหน่อย แห้งไปนะครับ เดี๋ยวคอปเตอร์เติมน้ำหน่อย เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปประกอบกับแป้งลาซัญญ่าเลยนะครับ พักแป้ง 30 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราต้องพักแป้ง 30 นาทีเนี่ย เพราะว่าในแป้งเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ากลูเตน แล้วเราอยากให้กลูเตนมันได้พัก มันจะได้ยืดหยุ่นและมันก็จะไม่ได้ขาดครับ แล้วอีกอย่างเนี่ยเราใส่ไข่ลงไปด้วย ไข่เนี่ยเราผสมเข้ากัน บางทีถ้าเราใช้เลยเนี่ย มันจะไปยังไม่ครบทุกจุด มันจะไม่ดี เราพักไว้ไข่ตัวไข่มันก็จะได้ไปทั่วทุกจุดครับ เดี๋ยวเขาก็จะตัดแบ่งแป้งครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เรามารีดกันเลยครับ แต่ว่าเอาเบอร์0ก่อน เขาก็จะขยับเบอร์ไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ตอนที่รีด เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มจากเบอร์0ก่อน ยิ่งตัวเลขมันเยอะเนี่ย มันก็คือจะได้แป้งที่บางลงครับ พอรีดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดให้เท่ากับถ้วยของเราครับ เดี๋ยวพอเราทำแป้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคอปเตอร์ก็จะมาเตรียมชีสกันครับ วันนี้ที่คอปเตอร์ใช้นะครับเป็นมอสซาเรลล่าชีสครับ กับพาร์เมซานชีส เวลาอบนะครับมันก็จะยืดๆเหมือนในพิซซ่าครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาประกอบลาซัญญ่าเลยนะครับ เดี๋ยวคอปเตอร์ก็จะใส่ซอสแกงเขียวหวานลงไปก่อนนะครับ เขาก็จะไม่ใส่แป้งลงไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดฟอยล์ครับ แล้วก็แป้งซอส ต่อไปก็ชีสมอสซาเรลล่า แล้ววันนี้เราใช้ชีส2อย่าง ก็จะมีชีสพาร์เมซานชีสด้วย แล้วก็แป้งซอสมอสซาเรลล่าพาร์เมซานชีสด้วย เดี๋ยวเข้าอบเลยครับ อุณหภูมิ 180 องศา เวลาประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีครับ เอาสัก 20 นาทีก่อนครับ อบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาแต่งหน้ากัน ยอดใบโหระพาพริก ถึงเวลาชิม ระวังร้อนนะครับ มันร้อนมาก โอ้โหชีสยืดมาก โอ้ยยืดอะไรขนาดนี้ใส่มะเขือก็นิ่มมาก อร่อยมาก ชีสนี่แบบยืดมาก ควันขึ้นไปถึงไหนไม่รู้ อร่อยมากครับ แกงเขียวหวานก็อร่อย ชีสก็ยืด มีความเค็มๆนัวๆอร่อยมาก แล้วก็อบประมาณนี้ครับ ดีมากเลยครับ ขอไปชอบจานนี้มาก อร่อยมาก บ๊ายบาย